ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนทำโมบายลูกบอลนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกที่เราจะต้องมีกระดาษชาร์ตสี กรรไกร กาว ที่เจาะกระดาษ ไหมพรมค่ะ จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็แม่แบบที่คุณครูสร้างขึ้นนะคะ อันนี้จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาแม่แบบของเรานะคะ ทาบลงบนกระดาษของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ โดยที่ พอเราทาบแม่แบบลงไปแล้ว เราก็จะตัดกระดาษตามแบบที่เราทาบลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดกระดาษออกมาตามแบบ โดยเราก็จะได้เป็นนะคะ กระดาษคุณครูใช้ทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนตัดกระดาษให้ได้ทั้งหมด 10 ชิ้นต่อ 1 ลูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราตัดกระดาษครบ 10 ชิ้นแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำกระดาษที่ตัดไว้แล้วนะคะ มาพับครึ่ง พับครึ่งให้ครบเลยนะคะ ทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ทั้งหมด 10 ชิ้น พับแบบนี้นะคะ พับครึ่ง พับให้ครบเลยนะคะ เราจะใช้กี่สีก็ได้นะคะ 2 สี 3 สี 4 สี 5 สีแล้วแต่ว่านักเรียนจะหากระดาษชาร์ตสีไหนมาได้บ้างนะคะ ได้หมด หรือจะเอาเป็นสีเดียวก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ครบ 10 ชิ้นนะคะ เราก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็จะเป็น 10 ชิ้นนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 10 ชิ้น หลังจากนั้นเราก็จะนำแต่ละชิ้นนะคะมาติดนะคะ โดยใช้กาวแท่งของเรานะคะ นักเรียนก็ใช้กาวแท่งนะคะ ทาลงไปด้านใดด้านหนึ่งของวงของกระดาษที่เราพับไว้ แล้วก็เอาอีกสีหนึ่งค่ะ เราจะทำสลับสีนะคะ มาติดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ติดไปให้ครบ 10 ชิ้นเลยนะคะ โดยเราจะสลับสีแล้วแต่ความชอบนะคะ นักเรียนอยากติดสีไหนก่อนก็ได้นะคะ ติด ให้ครบสีนะคะ ติดสลับสีกันไป